ไม่เจอ ไม่แล้วเอาไปไปสไลเดอร์ดีกว่า
เชอรินลูก
อุ้ยนั่นเห็นไหมตกเลย
ออกมาเร็วออกมา
ไปสไลเดอร์ไหมไม่มีคนแล้วไปปะ ไปปะ
โอ้โห
อ้าวพี่กายมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นไหมสไลเดอร์ไหม
พี่กาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จึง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  จึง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 เข้าไป เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย มาได้ยังไง มาได้ยังไง ซนขึ้นทุกวันเลยนะเรา
ถ้ามีเพื่อนมาเล่นเราก็เล่นกับเพื่อนได้นะคะเข้าใจไหม เข้าไป
<laughs>
ตึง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  ตึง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 ฝนก็ตก
ตึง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 
อ๋อ
ตึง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 
เข้าไป เข้าอุโมงค์ไป
โอ้ จ้าจ้า จ้าเอ๋ จุม
เตะ
<laughs>
โอ้ยมีพี่มาอีกแล้ว
ไหนมามาไปดูสิ เชอมองเห็นยังไงนะ
มีพี่มาเล่นด้วยนะ นั่นนั่นนั่น
อุ๊ยอุ๊ย โหโหโห
ไป ยันยานไหมงั้นน่ะ ยังไงก็เล่นกับพี่นะ
ไปไปหาอิมเอมกันเชอ ไปเอาหนังสือไปให้คืนอิมเอมกัน
อืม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 